Isuzu V-Cross สามจุดศูนย์ ขับ สี่ ปี สองพันยี่สิบสอง แน่นอนในเรื่องของรถกระบะใน สี่ ประตู ความถึกอดทนก็ต้องยกให้ Isuzu แน่นอนเพราะว่าเป็นรถตลาดอันดับหนึ่งครับ กระบะมีกล้องหลังแล้วนะครับ รวมไปถึงมีเซ็นเซอร์หลังด้วยเวลาที่เราถอย แล้วไฮไลท์สำคัญก็คือตัวนี้ฮะจะทางชันลาดแค่ไหนก็แล้วแต่เพียงแค่หมุนนิ้วระบบขับสี่ก็ทำงานทันทีครับ ซึ่งราคา ที เค ที่ตั้งขายอยู่ที่ สวัสดีครับ พบกับทางโชว์รูม TK Good Car เช่นเคยนะครับ วันนี้พบกับบิวนะฮะ มีรถใหม่ประจำสัปดาห์มานำเสนอ ต้องบอกว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาได้แค่วันเดียวนั่นเองนะฮะ เป็นเจ้า Isuzu V-Cross สามจุดศูนย์ ขับ สี่ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็น V-Cross ตัว M หรือตัวท็อปสุดตัว โฟร์ Wheel นั่นเองนะฮะ เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ต้องบอกว่าไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นเองฮะซึ่งหายากมากๆที่เป็นสีดำ black แบบนี้ดุดันแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในและภายนอกคันนี้มีความใหม่ขนาดไหนกันครับ หลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับตัวสภาพหรือโฉมรูปโฉมของ V-Cross ปี สองพันยี่สิบสอง หรือโฉมใหม่โฉมปัจจุบันกันแล้วนะฮะ ต้องบอกว่าดีไซน์รูปเส้นโค้งแต่ละอย่างเนี่ยแต่ละมุมต้องบอกว่าสวยดุดันจริงๆ ในเรื่องของตัวด้านหน้าที่เราเห็นได้ชัดเลยคือในเรื่องของเพจ Isuzu ตัวนี้จะเป็นโลโก้ใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ รวมไปถึงกระจังหน้าที่เขา minor change หรือเปลี่ยนโฉมแล้วนะครับ ช่องนี้เป็นช่องระบายความลมระบายความร้อนได้ดีมาก แล้วก็ในเรื่องของไฟนะครับจะเป็น Daylight Daytime หรือเป็นโปรเจคเตอร์คู่หน้าแล้วนะครับ รวมไปถึงด้านล่างนะฮะ ก็จะเป็นไฟตัดหมอกมาให้ สอง ดวงแบบนี้ ต้องบอกว่าดีไซน์ที่สวยงามมาก ๆ เลยทีเดียว แล้วก็รวมไปถึงเซ็นเซอร์นะครับ ต้องบอกว่าถึงแม้จะเป็นรถกระบะ แต่ในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ย ต้องบอกว่าคันนี้safety ได้ดีมาก ๆ เป็นเซ็นเซอร์รอบคันครับ เดี๋ยวมาดูส่วนด้านข้างนะฮะต้องบอกว่า โฟร์ wheel สมัยนี้เนี่ยต้องบอกว่าดีไซน์ออกมาได้สวยงามจริง ๆ เลย ในเรื่องของ part ซุ้มล้อแบบนี้นะครับ ตีโป่งออกมานะฮะจะเป็นเรื่องของโฉมชุดแต่งแบบนี้บวมๆใหญ่ๆแบบนี้ถ้าเราเห็นเนี่ยคือขับสี่แน่นอน ส่วนในเรื่องของตัวล้อเป็นยางใหม่ สี่ เส้นแบบนี้นะฮะแล้วก็เป็นล้อที่มาจากโรงงานเป็นล้อแม็กสวยๆแบบนี้เลย ต้องบอกว่าเป็นล้อแม็กหกก้าน แล้วก็ในเรื่องของตัวยางย้ำนะฮะเป็นยางใหม่ สี่ เส้นเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวท็อปสุดวิธีสังเกตง่ายๆเลยก็คือในเรื่องของไฟเลี้ยวของกระจกด้านข้างนั่นเองนะครับจะเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับรวมไปถึงในเรื่องของ บันไดนะฮะจะมีมาให้จากโรงงาน คือจริงๆแล้วมันเป็นชุดแต่งของโรงงานนั่นเองฮะ แล้วก็จะมีกันสาดจากขอบประตูนะฮะที่จะเป็นโลโก้ของ D-Max ที่ติดมาจากศูนย์เช่นเดียวกันครับ รวมไปถึงตัวกุญแจปิดเปิดนะฮะก็จะเป็นแบบ keyless start นะครับ หรือจะเพียงแค่กดสวิตช์ ก็จะปลดล็อกได้เลยนะครับ แน่นอนในเรื่องของรถกระบะในสี่ประตู ความถึกอดทนก็ต้องยกให้ Isuzu แน่นอนเพราะว่าเป็นรถตลาดอันดับหนึ่งครับ ส่วนในเรื่องของตัวกระบะก็จะเป็นในเรื่องของนี่เลยที่เราจะเห็นเห็นไหมฮะจะเป็นเสริมชุดแต่งขึ้นมามีความสูงขึ้นนะครับทำให้ดูรถเนี่ยรับกับตัวชุดแต่งรอบล่างหรือด้านหน้านั่นเองนะฮะ ส่วนในเรื่องของด้านหลังนะครับ ที่เราจะเห็นในเรื่องของฝาท้าย สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือกระบะมีกล้องหลังแล้วนะครับ รวมไปถึงมีเซ็นเซอร์หลังด้วยเวลาที่เราถอย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะลูกค้าที่ซื้อรถไปแล้วว่ารถมันใหญ่หรือยาวจะถอยจอดลำบากไม่ต้องกลัวมีทั้งเซ็นเซอร์และมีทั้งกล้องหลังครับ แล้วก็ไฟท้ายเขาแน่นอนนะที่สังเกตก็คือเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับสองดวงแบบนี้บนและล่าง ต้องบอกว่าดีไซน์สวยมากๆเลยฮะ เดี๋ยวบิวจะเปิดท้ายให้ดูของตัว V-Cross คันนี้นะครับ อ่าพอเปิดท้ายคันนี้มาแล้วเนี่ยสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือในเรื่องของ Max Liner นะครับ อันนี้ก็คือเป็นแผ่น Max Liner ต้องบอกว่าไฟเบอร์ที่กันกระแทกแบบนี้ที่บิวเคาะเข้าไปนะฮะกันกระบะที่จะบุบสลายหรือเป็นรอยนั่นเอง สามารถขนของที่หนักๆใหญ่ ๆ ได้ โดยที่กระบะเราไม่บุบสลายนะครับ แล้วก็ที่เราจะมองไปเห็นทางด้านมือที่บิวชี้ไปก็เป็นในเรื่องของไฟเบรกนะฮะจะอยู่ตรงด้านบนตอนกลางตรงบนหลังคานั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยรถใหม่มาก แค่เอาป้ายแดงมาใส่ก็คือป้ายแดงเลยครับ ถ้าลูกค้าชอบจะสนใจบิวบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆครับ ไหนๆก็เปิดฝาท้ายแล้วเรามาดูเรื่องของตัวบอดี้กันฮะแน่นอนฮะฝาท้ายเราต้องดูแล้วฮะว่าดูอะไรบ้างหนึ่ง ดูตะเข็บนะครับที่ตามนิ้วบิวที่บิวชี้แบบนี้นะฮะเม็ดอาร์คตะเข็บหลังหรือกระบะหลังเนี่ยเป็นเส้นแนวตรงนะครับไม่มีการชนท้ายมาเลยนะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้สวยจัดๆเลย แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของตะเข็บด้านซ้ายและขวานะฮะตรงเม็ดอาร์คตรงนี้นะครับตามที่นิ้วบิวชี้ไปเห็นไหมฮะเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับสีเสือเดิมหมด ต้องบอกว่าน็อตไม่มีขยับไม่มีไขเลย ท้ายของ Isuzu V-Cross คันนี้สวยมากๆครับไม่มีโดนเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันครับ บิวจะย้ำเสมอเวลาทุกคลิปที่บอกไปในเรื่องของการดูบอดี้รถนะฮะถามว่าวิธีการดูเนี่ยมันจะดูลักษณะเหมือนเหมือนกันทุกๆรุ่นทุกๆคันนะฮะ เช่นทางด้านคนขับแน่นอนฮะ ลูกค้าเนี่ยอยากรู้ว่าทางด้านขวาหรือทางฝั่งด้านคนขับมีชนมาไหมเราก็เพียงแค่ดึงกระดูกงูออกมานะฮะแล้วดูตะเข็บเม็ดอาร์คแบบนี้ต้องอยู่ครบนะครับเป็น dot แบบนี้ ชัดๆแบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่าทางฝั่งด้านคนขับไม่มีชนมาอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ ส่วนในเรื่องของหลังด้านคนขับก็เช่นเดียวกันสี่ประตูสี่บานลูกค้าต้องเปิดดูนะครับซึ่งทาง TK Good Car เรามีรับประกันให้อยู่แล้วนะครับในเรื่องของตัวถังรอบคันนะฮะ เม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนประตูฝั่งนี้นะครับเป็นฝั่งด้านซ้ายหรือข้างคนขับนั่นเองนะฮะลูกค้าดึงแบบนี้มาเลยยาวๆแบบนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้านตรงหรือด้านล่างนะครับเม็ดอาร์คจะอยู่ครบแบบนี้ต้องบอกว่าสี่ประตูสี่เสาสี่บานนะเป็นประตูเดิมๆเลยเห็นไหมฮะอันนี้มาดูฝั่งด้านหลัง ของด้านหลังข้างคนขับกันครับฝั่งด้านซ้ายประตูนะครับ เดี๋ยวมาดูใต้ฝากระโปรงเจ้า V-Cross ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้กันครับสีดำดุแบบนี้ใต้ฝากระโปรงจะเงางามแค่ไหนกันครับ อ่าพอวิวเปิดมาแล้วนะฮะเราก็จะเห็นในเรื่องของตัวห้องเครื่องแน่นอนสิ่งที่เห็นอันดับแรกก็คือคันหน้านะครับเป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของส่วนของห้องเครื่องหรือคันหน้าจะต้องเป็นสีเดียวกันนะครับ เห็นแบบนี้ได้ชัดเลยว่าเป็นรถเดิมๆไม่มีการชนหน้ามาเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของด้านข้างที่เราเรียกภาษารถกันว่าแก้มซ้ายและแก้มขวานะครับน็อตเดิมแบบนี้นะครับนี่เลยชี้ให้ดูสองนิ้วเลยแล้วก็แบบนี้นะครับ แล้วก็ น็อตฝากระโปรงแบบนี้ครับ ไม่มีการไขเลยแม้แต่จุดเดียวฮะต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยบอดี้สวยจัดๆนะฮะแล้วก็ในเรื่องของตัวฝาเครื่องเช่นเดียวกันครับน็อตทุกตัวที่เป็นฝาเครื่องไม่มีการไขนะครับคันนี้เป็นรถเดิมและเป็นรถใหม่มากๆแม้กระทั่งตัว Magic คิว ซี ตามที่นี้บูชี้เนี่ยยังไม่ลบเลือนหายไปไหนเลยเห็นไหมฮะ คิว ซี เวลาที่เราซื้อจากป้ายแดงเนี่ย ตัว คิว ซี ก็จะแต้ม Magic ว่ารถ ผ่านการตรวจสอบสภาพอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตอนนี้บิวมาอยู่ในรถ Isuzu V-Cross สามจุดศูนย์ ขับ สี่ นะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบสอง มาอยู่ในตัวรถแล้ว เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ interior ภายในกัน ในเรื่องของตัวเบาะ ในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆว่ามีอะไรมาให้บ้าง อันดับแรกเลยบิวจะให้ดูในเรื่องของกุญแจนะครับ ต้องบอกว่ากุญแจมีทั้งหมด สอง ดอกแบบนี้นะครับ เป็น keyless start แล้วนะครับ เป็นกุญแจจากโรงงานเลยแบบนี้ สอง ดอกใหม่ๆ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปตัวนี้นะครับเป็น push start นะครับ เพียงแค่นิ้วจิ้มทีเดียวสตาร์ทเลย ต้องบอกว่าเป็นรถกระบะที่ไม่ใช่กระบะแล้วอีกต่อไปนะ ต้องบอกว่ากระบะสมัยนี้ทำได้ดีกว่ารถเก๋งบางรุ่นด้วยซ้ำฮะ พอเปิดสตาร์ทรถมาแล้วก็หน้าจอก็จะเป็นขนาด สิบ นิ้วนะฮะ ก็จะมีให้เลือกภาษา สามารถ touch screen ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของ Google Map สามารถเชื่อมต่อได้ทุกระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iPhone นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัว Air ก็จะเป็นมาแบบดิจิตอลมาให้แล้วนะครับ ก็ในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ จะมีที่วางแก้วนะครับ ระบบเกียร์เป็นออโต้ แล้วก็ที่ฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของสายชาร์จต่างๆนะฮะ ก็จะมีมาให้เสียบเรียบร้อย แล้วไฮไลท์สำคัญก็คือตัวนี้ฮะ ปรับ สอง ปรับ สี่ นะครับ ขนาดถ้าลูกค้าไปต่างจังหวัดขึ้นเขาลงห้วย จะทางชันลาดแค่ไหนก็แล้วแต่เพียงแค่หมุนนิ้วระบบขับ สี่ ก็ทำงานทันทีครับ มาดูในเรื่องของฟังก์ชันในที่พวงมาลัยกันบ้างนะครับ ฟังก์ชันที่พวงมาลัยทางด้านซ้ายนะก็จะเป็นในเรื่องการลิงก์กับตัววิทยุหรือตัวหน้าจอปรับ control ได้จากตัวนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของด้านขวาก็จะเป็นระบบ Cruise Control หรือตั้งล็อกความเร็วอัตโนมัติมาให้แล้วจะเป็นฟังก์ชันด้านขวานะฮะ ส่วนในเรื่องของภายในทั้งหมดภาพรวมจะเป็นสีดำดุเพราะเหมือนกับตัวรถเลยนะครับ ฝ้าเพดานก็จะเป็นให้สีดำเช่นเดียวกัน แม้กระทั่งตัวนี้นะฮะเจ้าของเดิมยังไม่แกะเลยอ่ะตัวชิลต้องบอกว่าใหม่มากฮะ ในเรื่องของตัวเบาะ ให้กล้องซูมมาเลยชัดๆปกติแล้วรถทุกคันนะถ้ามีการใช้งานมาแล้วเบาะ เขาเรียกว่าแก้มเบาะแบบนี้จะต้องมีการทรุดหรือยุบตัวนะฮะต้องบอกว่าเบาะคันนี้ยังไม่มีการทรุดตัวยังเบาะยังเด้งยังตึงอยู่เลยนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยใช้คนเดียวจริงๆถึงแม้เป็นรถกระบะแล้วเลขไมล์ย้ำนะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นเอง warranty เหลือเดี๋ยวพี่จะบอกท้ายคลิปว่าเรื่องของราคาและ warranty เหลือแค่ไหนกันครับ เอาละฮะมาถึงช่วงท้ายคลิปนี้นะฮะบิวจะมาบอกเรื่องของรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นในการของการออกรถทุกอาชีพหรือว่าจะเป็นลักษณะการซื้อเงินสดได้ทุกแบบนะทาง TK Good Car เรายินดีสำหรับเจ้า Isuzu V-Cross สามจุดศูนย์ เอ็ม ขับสี่ตัวนี้นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับแล้วก็เป็นยางใหม่สี่เส้นภาษีต่อมาแล้วนะครับถึงปี หกเจ็ด ปีหน้าเลยนะครับต้องบอกว่าคันนี้ได้ไปก็เหมือนได้ป้ายแดงนั่นเองนะราคาป้ายแดงสงวนราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนนิดๆนะแต่ถ้าณตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ยรถใช้ไปแค่ปีเดียวเนี่ยหายไปแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะเกือบ สามแสน บาทเลยทีเดียวซึ่งราคา ที เค ที่ตั้งขายอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รถแค่ปีเดียวต้องบอกว่าคุ้มมากๆแล้ว warranty ย้ำเลยนะ warranty ศูนย์ก็ยังเหลืออยู่ซึ่ง warranty ศูนย์จาก Isuzu ตัวนี้นะฮะจากทางโรงงานให้มาสามปีนะครับจริงๆแล้วก็หมดถึงปีหน้านั่นเลยนะครับเดือนน่าจะเป็นเดือนสิบถึงปีหน้าก็ถ้าไงลูกค้าท่านใดสนใจนะฮะจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพนะครับต้องบอกว่ายอดจากคันนี้ท่วมๆครับสามารถฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยยังได้นะฮะถ้ายังไงสนใจก็ติดต่อบิวหรือทางทักแชทเข้ามาทางเพจ TK Good Car ได้เลยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ